เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะและอีกครั้งนะครับที่ท่านกำลังชมโชวะอยู่นะฮะ ชุด Arc Priest ช่างเข้ากับอายิ่งนักนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ชุดแจกนะครับ อันนี้ของถาวรนะ นี่ ยัด Magic Stone ให้มันรู้กันไปเลยนะครับของถาวรมีความอวดโคตรๆแล้วก็ไปเปิด AA มา5กล่องได้มงมาด้วย <laughs> มันเข้ากับ Arc Priest นะดูดิโคตรเข้าเลยอะ แล้วก็ประดับโอเคนี่ไม่ใช่ คลิปมาอวดอะไรแต่อย่างใดนะครับ มั่นใจนะว่าไม่ใช่ นี่ฮะจะมาอวดฉายานี่ครับ El Tower is really great ทำยังไงอาจารย์ฉายานี้ก็คือลงด่าน17ครับ Pulse and Memory เนี่ยฮะ แต่เนี้ยระดับยากมากครับ ในฉากที่3ที่จะต้องวิ่งผ่าน El Tower ไปจะต้องไม่โดนโจมตี El Tower เลยนะครับ แต่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือให้เราตายตอนบอสแล้วก็ สู้กับบอสให้ชนะแค่นั้นแหละฮะ30รอบเอง ฉายานี้ทำอะไรได้ ผมจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ โอเค ได้ฉายานะ มีโอกาส 1% ที่จะโจมตีด้วย Magic Circle 6 ชนิดนะครับ แล้วก็บวกความเร็วในการโจมตี 5% โอเค มาดูกันดีกว่าครับนะครับว่าเอฟเฟกต์มีอะไรบ้าง โอกาสติด 1% นะครับอาจจะต้องใช้เวลาสักพัก อ่ะปรับเพิ่มโอกาสติด โอ้ติดยากครับ นี่ไงมาครับมาแล้ว อันนี้เป็น Magic Circle ธาตุน้ำนะฮะ โอเค บัฟเพิ่มโจมตีเต็มสูบครับแล้วก็นี่ก็จะเป็น Magic Circle ธาตุพิษนะฮะ โอ้โหออกมาพร้อมกันเลยครับโอ้โหสายฟ้ามืด แล้วก็ตะกี้ก็จะมี ธาตุลมออกมาด้วยครับที่มันจะเป็นแสงผ่าออกมาแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยธาตุน้ำ
타오르는
มันก็ไม่ได้ติดยากขนาดนั้นนะฮะมันก็มาเรื่อยๆนะ เนี่ยครับ ข้อดีของฉายานี้ก็คือไอตัว Magic Circle เนี่ยมันก็จะทำให้ติดฉายา ได้อีกก็คือ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็คือเดี๋ยวรอให้มันออกมา6ตัวก่อน 4ละ โอเค มาดูกันนะครับว่าเอฟเฟกต์จะทำลายล้างการ์ดจอได้ดีแค่ไหน อ่ะ ดูกันแล้วกันนะครับ ดูนั่นสิ ดูนั่นสิ เอฟเฟกต์อลังการมาก
이 땅에 침식하라.
โห โคตรหลากหลาย โคตรแฟนตาซี สายที่ multi-hit ควรจะลองอย่างยิ่งนะครับ <laughs> แต่ก็ระวังการ์ดจอตัวเองนิดนึง อ๋อ แล้วก็ฉายานี้ทำงานแค่ใน dungeon เท่านั้นนะครับ ไม่มีผลใน PVP นะจ๊ะ ก็ น่าจะพอหอมปากหอมคอนะกับการรีวิวฉายาครับ เนี่ยฮะ โอกาสติด 1% ไม่มากไม่น้อยเกินไป มันดีกว่า Reaper ตรงที่ว่ามัน stack กันเองได้ครับ แต่อย่างไรก็ตาม damage ผมให้ Reaper ดีกว่านะ คิดซะว่าเป็น Reaper เวอร์ชันที่ 2 ก็ได้ครับ เด็กๆเนาะ
이 몸에 당신의 힘.
สายที่มันติดฮิตควรลองครับ พวกเฟย่า ออปติมัส อะไรพวกนี้ คิมสันรถทำได้นะ แกนอาเชอร์ยังทำได้เลยครับ สายที่ยิงไกลๆแล้ว damage รัวๆฮะ สายตีใกล้จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ไอนี่โคตรคุ้มเลยฮะ ทั้งโมจิทั้งทรูคเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้โมจิเข้าเซิร์ฟไทยผมจะ มีไลฟ์ให้ดูนะครับ เอาละปิดการรีวิวแค่นี้นะฮะ ปิดคลิปครับ